ถึง baykilamer นะ เราต้องการให้นายช่วย มันมีบางอย่างที่ใหญ่มากที่ทำลายเรือเราไปสามลำแล้ว และถ้านายหามันเจอแล้ว จัดการมันแล้วก็กลับบ้านซะ
ไอ้พ้นมากจริงเลยเราอยู่บนเรือดำน้ำลำตั้งบังเอฟเราควรจะมาพักผ่อนสิ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องกัปตันนะเนี่ย ไอ้จุดแดงๆนั่นคืออะไรอ่ะ
บอมบอม
ฮะเอาละปีกขวากำลังชาร์จพลังงานผมขอขับหน่อยได้ไหมอะอะไรแน่นอนขับเลยฝากดูเครื่องด้วยแล้วกันโอเคครับจะดูอย่างดีเลยครับเอาละเอ่อ high speed ไปเลยไม่ใช่เรือเราไม่ต้องประหยัดโอ้อ่ะเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วแม่ชิวจังเลยไม่เห็นมีสัตว์ประหลาดเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองขับไปหาจุดแดงๆแล้วกันนะ ตอนนี้ได้มีเรือดำน้ำของศัตรูโผล่ขึ้นมาแล้วไปปกป้องเรือดำน้ำเราเดี๋ยวนี้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยสงสัยจะมาผิดทาง ข้าศึกบุกทำการปล่อย missile เฮ้ยมียิงด้วยเหรอเอาด้วยเอาด้วยโอ้มันบังคับได้อิสระเลยเอาละทีนี้ก็ my turn เฮ้ยเต็มเต็มเอาอีกเอาอีก
Friendly Predator missile inbound.
ตูม เฮ้ยอะไรจะดีอ่ะเฮ้ย อ่าระเบิดไปแล้ว
Or temperature critical.
อ้าวยานเป็นไรอ่ะเราต้องซ่อมยานนะเฮ้ยเดี๋ยวไปซ่อมเองเฮ้ยโอ้แบบนี้กูไม่ซ่อมแล้วเฮ้ยโหอะไรเนี่ย
เราไปเราไปขอซ่อมเอง โอ้ยเฮียร้อนชิบหาย
อันนี้ยานเราจะระเบิดแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วมันต้องหนีไปทางไหนวะเนี่ย อ้าวอ้าวเรือดำน้ำถูกทำลาย
ดูเหมือนว่าข้างล่างนั่นจะมีวัดเก่าแปลกๆอยู่นะไหนลองไปสำรวจสิ
อ้าวมาหมดยานเลยเนี่ยแล้วตรงนั้นคงจะเป็นวัดสินะแล้วทำไมไม่มากันสองสามคนแค่นี้ก็ได้แล้วนี่
Whoa, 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 hey, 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 hey.
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยปูปูไทยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบช่วยกูด้วยอาเบนฉันคืนมา
ได้เวลากินปูไทยแล้วโป้ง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  อ้าวโอ้ยจะเก็บเนื้อปูมาทำเป็นโอ้ไข่ดองน้ำปลาซะหน่อย
โอ้นั่นมันเกือบไปแล้วดีมากเลยทุกคน
เอาล่ะเป้าหมายของเราคือเดินไปตามจุดแดงๆแล้วก็เคลียร์ใช่ไหมแต่ตอนนี้เรายังเดินเรือไม่ได้อะต้องชาร์จ engine ก่อนถ้าไม่ทำอย่างอื่นรอดีกว่า Sector one มีอะไรตรงนี้อันนี้ห้องเก็บของโอเคมันก็ห้องเก็บของจริงแหละ เรือเราไม่ลิงด้วยห้องกล้องวงจรปิดไหนดูสิ
เฮ้ยใครมันขโมยกางเกงในเนี่ย โอ้ยโลบอก
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
แล้วทำไมลิงไปอยู่ที่ห้องกัปตันนะ ไอ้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 
ไอ้ออกไปลิงจอ
ไอ้ไอ้ไอ้ลิงรถโกงลิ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 งถือปืนเฮ้ยเอาใครยิงลิงอะ เราจะปล่อยให้ลิงมันยึดเรือไม่ได้ มันจะมากเกินไปแล้วนายลิงจอเฮ้ยหยุดโป้ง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 โอ้ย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 เฮ้ยเกือบตายหยุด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  ออกมา เฮ้ยตัวโผล่ งืออ้าวไฟดับอีกเฮ้ยเรือลำนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ยฮะเอาละฉันคงต้องหาเออโอ้ห้อง security อ๋อห้องอาวุธเองปืนไรเฟิล ซี โฟร์ ปืนไฟ ลูกซองไหนเรามาลองใช้ ซี โฟร์ สิขัดอู้ ใครให้เอาระเบิดมาเรือดำน้ำเนี่ย เออนี่ห้องวิจัยยา ไหนวิจัยอะไรเนี่ยวิจัยปูเหรอเนี่ยเฮ้ย กูว่าแล้วอยากเข้ามาโอ้ย แบบนี้ต้องไฟกัน เออฮ่าฮ่าเฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่าพวกลิงจ๋อเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วอย่างนั้นน่ะแล้วไม่มีใครคิดจะซ่อมไฟเลยโอ้ โอ้ดูดิสิฝูงแมงกะพรุนสีชมพู เฮ้ยมาดูทำไมเนี่ยไปล่าลิงต่อดีกว่าดูเหมือนว่าไฟตอนนี้จะใช้ได้แล้วนะเนี่ย เฮ้ยลิงโอ้ ชูไปชู sector สองเหรอตรงนี้น่าจะเป็นบ่อเกิดของลิงเลยนะเนี่ยตัวซีมีหลอดทดลองแล้วก็กระจกแตกและน้ำสีแดงน่าจะใครโดนแล้วก็เป็นลิงเลยนะงั้นเรามาลองกับไก่ตัวนี้กันเลยดีกว่าเอาล่ะ ซี โฟร์ พร้อมแล้วระเบิดบึ้ม ไอ้ใหม่รอบนี้ต้องโดนลาก่อนไอ้ไก่โง่โก้ ไหนข้างบนเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้ย
เราโดนปลาหมึกยักษ์
เอ้ยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยเฮ้ยอย่าแย่งขอยิงหน่อยขอยิงเอาตีเต็มเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันลัดเรือไว้เรือเราเลยไปไม่ได้มีเรือดำน้ำด้วยเหรอโอ้ขอใช้เลยแล้วกันโอ้โหอุ้ยปลาบึกยักษ์เอาล่ะเราต้องไล่มันไปใช่ไหมเราทำอะไรได้อะยิงตอร์ปิโดได้ <laughs> อยู่เฉยๆแล้วกันเอาอีกเอาอีก เอาเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยน่าผิดหวังจริงๆเลยอะไรเนี่ย เออมาเหรอหวัดดีฮวน พาไปทัวร์เรือหน่อยดิ <laughs> ขี่ม้าบนเรือดำน้ำ เฮ้ยนี่ใส่รหัสได้ด้วยเหรอฮวน อันนี้มันรหัสอะไรเนี่ยไหนไหนขอลองหน่อยดิเอ่อหนึ่งสองสามสี่แล้วกัน อ้าว <laughs> อ้าวห้องนี้คงจะเป็นห้องเตาปฏิกรณ์สินะและนั่นก็คงจะเป็นแหล่งพลังงานไม่ห้องสำคัญขนาดนี้ตั้งรหัสหนึ่งสองสามด้วยนะแล้วมาทำอะไรกันในห้องนี้เนี่ย
ฉันไม่ปรับอุณหภูมิ
อืมสามารถเพิ่มความเย็นให้เตาปฏิกรณ์ได้โดยเพิ่มระดับน้ำปรับที่กันบังแล้วก็เปิดพัดลมอ่าเขาลดอุณหภูมินี่เองแล้วอุณหภูมิเกือบสองร้อยองศาไม่เยอะไปเลยกดเพิ่มน้ำเลย อ้าวจะไปกดแล้วทำไมอ่ะ เอ้าปิดพัดลมอีกทำไมอ่ะไม่เปิดพัดลม
Oh my god.
แกมีปัญหาอะไรวะถึงมาไล่ปิดของเราเนี่ย อ้าวปิดน้ำอีก เออเย็นๆต้องเปิดน้ำ
ฉันต้องการให้มันถึง หนึ่งพัน องศาเลิกเปิดน้ำได้แล้ว
หนึ่งพัน องศามันเยอะเกินไปนะ
ดูนี่ก่อนสิ หนึ่งพัน องศามันอยู่ในสีเขียวสีเขียวคือดี
โอ้
ฉันพยายามจะบอกนายตั้งหลายรอบแล้วแต่แชทในโรบอกมันแกก
โอเคงั้นโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเปิดอีกแล้วกัน
เอาล่ะแปลว่าเขากำลังเพิ่มอุณหภูมิใช่ไหม
นี่นายกวนตีนเหรออะไรฉันจะไปทำอย่างอื่นแล้วฝากดูเตาปฏิกรณ์ด้วย
โอเคเดี๋ยวผมดูให้เอง
ทำให้อุณหภูมิถึง หนึ่งพัน นะหรือว่าจะสูงกว่านี้นิดหน่อยก็ได้
โอเคได้เลย เอ้ยหวน หยุดกวนนี่หวนตรงเนี้ยจะหยุดไม่หยุดหวน จะหยุดไม่หยุดหวนขัดปูถ้าเราเปิดน้ำไว้อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ป่ะ มันก็ลดนะแต่มันลดไม่เยอะแต่ถ้าเราเปิดอย่างนี้ค้างไว้มันก็ลดเหลือศูนย์แน่นอนซึ่งฉันจะแช่แข็งยานนี้ยังไงเราแค่นี้เราก็ไปทำอย่างอื่นรอให้มันเหลือศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าลิฟต์ด้วยเข้าลิฟต์ด้วยเข้าลิฟต์ด้วยเออไปชั้นสองครับ โอ้ห้องนี้เหรอเนี่ยแล้วเครื่องนี้มีไว้ทำอะไรเนี่ยฮะ เอาหวนมาทำอะไรเนี่ย โอ้ไอเครื่องนี้มาทำให้คนกลายเป็นหวนได้เหรอเนี่ยไหนไหนไหนขอลองกดสตาร์ทสิ ไหนไหนไหนยิงเราบ้างยิงเราบ้าง อุ้ยโอ้มา เฮ้ยโอ้พอแล้วพอแล้วขอร่างคนคืนด้วย เฮ้ยไม่ใช่ไก่ดิเฮ้ย อ่ากลับเป็นคนแล้วอย่าโดนจับเข้า เค เอฟ ซี
มีบางอย่างไม่ถูกต้อง บางอย่างที่ใหญ่มากที่เราตรวจพบได้มาอยู่ที่ด้านขวาของเรือเรา ไปดูที่หน้าต่างหน่อยสินายเห็นอะไรบ้าง
ใหญ่นี่ใหญ่แค่ไหนเนี่ย <gasps> ตรงนั้นตัวทองไซส์บิ๊กบึ้มนี่ฉันเล่นเกมอาร์คอยู่หรือไงเนี่ยฮะไงถึงมีโมซาซอมาด้วยเนี่ยแคะถ่ายรูปเลย อืมดูเหมือนมันไม่ทำอะไรเรานะเป็นไงบ้างครับกัปตันอู้คนอยู่ในห้องนี้เยอะนะเนี่ยฉันขอส่องกล้องไปดูมันหน่อยนะ อุ้ยตัวโคตรใหญ่ ดูหางมันดิใหญ่กว่าซอยกูอีก
นี่มันไม่ดีแล้ว เรดาร์บอกว่ามันกำลังจะพุ่งมา ตอนนี้มันสายไปแล้วยิงมันเลย
ชิบหายแล้วมันจะมาถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฉันไปหยุดมันเอง
เพื่อนเราโดนแดกแล้วเมื่อไหร่มันจะตายสักทีเนี่ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอเอายิงด้วยเอาเร็วๆมันจะถึงเรือเราแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โอ้โหชนะแล้วคำเตือนอุณหภูมิในเรือนี้เหลือแปดองศาแล้ว เอ่อ มันก็ลดนะแต่มันลดไม่เยอะแต่ถ้าเราเปิดอย่างนี้ค้างไว้มันก็ลดเหลือศูนย์แน่นอนซึ่งฉันจะแช่แข็งยานนี้ยังไงเราแค่นี้เราก็ไปทำอย่างอื่นรอให้มันเหลือศูนย์ โอ้เวรจริง โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับเรเทียมคันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่รอเกมผีนะครับเอาเกมนี้ไปดูก่อนนะเห็นโพสแล้วนะกูต้องเล่นใช่ไหมเนี่ยโอเคแต่ก่อนจะกลับไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนแรกคำถามคือถ้าคุณมาอยู่ในเรือดำน้ำลำนี้คุณจะทำอย่างไร นะโอเคแล้วสำหรับวันนี้เกม Roblox Map Crab Lab ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า